ไม่ธรรมดาครับ วันหนึ่งทำสถิติได้แปดตันครับ คูณสองร้อยแปดสิบ ได้ สองพันสองร้อยสี่สิบ หารสามครับ ตกคนละเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ โอ้รายได้ไม่ธรรมดาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับ หลังจากดูรถตัดอ้อยไปแล้วครับ ตอนนี้รถตัดอ้อยกล่องหมดครับ มาเจอคนตัด ก็เรียกตัดแบบคาราวานครับ ตัดแบบเหมาครับ บรรทุกด้วยตัดด้วยครับ เราไปถึงหน้าลาน หน้าลานที่เขารับซื้อ ก็จะได้ตันละสองร้อยแปดสิบครับเนี่ย เหมาครับ มาจาก มาจากแถวคลองเตยครับเนี่ย รถหนึ่งนี่ใส่ได้กี่ตัน สามตัน โอ้สามตันเลย มาดูเครื่องก่อนครับ เครื่องกี่แรงเนี่ย
เจ็ดครับ
ฮะ
อันนี้สิบเอ็ดแรงสิบแรง
สิบเอ็ดแรง โอ้มีเกียร์ทดเปล่า
มีครับ
โอ้ เครื่องสิบเอ็ดแรงกันเนี่ย โอ้มีเกียร์เกียร์ทดด้วยเนอะ เดี๋ยวคอยดูใส่เต็มจะได้ยินเสียงครับ สนั่นหวั่นไหว มาดูเขาตัดอ้อยด้วยครับ ดูวิวด้วยครับภูเขายังสวยงามก็เนี่ย บวกกับวิว สวยครับ นั่นแม่แม่พักอยู่ครับตอนนี้ ทีมใครทีมมันนะครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
มาเออรถคันหนึ่งมากี่คน
รถของผมเนี่ยสี่คน
สี่คน
สี่คนห้าคน
วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
สามเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวประมาณ
สามเที่ยว อ๋อ ไอ้มัดนี่ต้องนับป่ะ ไม่จำเป็น
ไม่
ได้เท่าไหร่ก็ได้ อ๋อ นี่ครับ ต้องเคลื่อนรถตลอดครับ เพื่อจะยกขึ้น ขึ้นง่ายสะดวก โอ้ ขึ้นได้ทุกทางแล้วเนี่ย เอาเท่าแก มีรถตัดแล้วทำไมต้องจ้างคาราวาน
ก็ แปลงเล็กแปลงน้อยแปลงอะไรเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> อ๋อ แปลงน้อยรถรถมันเข้ายาก
ก็มีคาราวานบ้างคันไหนแปลงไหนรถ
อ๋อ
ใช้รถไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แบบไอ้ไอ้แปลงไหนที่รถรถตัดนี่กลับบ่อย ไม่คุ้มค่าน้ำมันนี่ใช้คาราวาน
บางทีรถก็เข้าไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ทางแคบทางอะไร
นี่ครับ นี่คันครับ
เออบ่มีอย่างฝากหรอก <laughs> ติดหน้ารถมาเลย
ทีมนี้มากี่คนครับเนี่ยขึ้นคนเดียวเหรอครับ โอ้เก่งแท้ แต่แต่พูดแต่ขึ้นหนึ่งนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะมันไม่สูงเนาะ มันไม่สูงเหมือนรถใหญ่ ได้สามตันนะครับเต็มที่
สามตันนะครับ
สามตัน วันนั้นผมเอาไปขายผมไม่ได้ใส่สลิงเขาไม่เอาเลยอ่ะ เขาบอกว่ายกไม่ได้ เอาใส่สลิงบวกสองข้างเงี้ย เอาไว้ให้เขายก นี่ครับคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใส่สลิง ใส่สลิงไว้สอง สองด้าน นี่ เมาครับ ตันละสองร้อยแปดสิบครับทั้งตัดทั้งขน ทีมงานคาราวานมาแล้วครับเนี่ย ย้ายวันนี้ย้ายแปลงไปทางไหนครับ หรือกลับบ้านเลยวันเนี้ย
ย้ายลงนี่ครับ
อ๋อย้ายไปทางนู้นอีก โอ้ ปีนี้ครับอ้อยแพงครับ ทั้งอ้อยแพง ค่าแรงก็แพง คุณตามาขึ้นแล้วฝั่งนู้น แล้วเดี๋ยวนี้เขาตัดอ้อยมัดมัดเท่าไหร่ครับปีนี้
สองบาทเท่าเดิมนะมั้ง
สองบาทเท่าเดิม
ประมาณนั้น
อืม มาตัดอ้อยมัดครับเดี๋ยวนี้ก็มัดละสองบาทครับ สองบาทนี่กี่ต้นนะพี่ สิบต้นอืมนี่สิบต้น มัดละ ตอนนี้ ทีมงานตัดเริ่ม ไปแปลงใหม่แล้วครับโอ้ย้ายแปลงแล้ว
นี่ใส่กระเป๋า
นี่ครับทีมงาน ไม่เต็มก็ไปแล้ว โอ้ คาราวาน
แล้วช่วยเหลือบอกมันเนาะ โอ้ย
โอ้เนี่ย ตัดเล็มครับเล็มให้เสมอแล้วก็ใส่รถ
เดี๋ยวนี้ไปยัง
เอามอเตอร์ไซค์
เอารถมาเดี๋ยวตอนนี้ไปไหนเด็กไปยืนแล้วมัน
นี่ครับย้ายแปลงย้ายแปลงย้ายแปลงเหมือนรถตัดอ้อยเลยครับ โอ้มีฟรีด้วย ติดบ่มอไซค์อ่ะไปได้บ่
ได้ครับ
อ๋อ ผมพวงมาลัย power วะเนี่ย อ๋อ
ไม่ครับ
พวงมาลัยไม่ power ครับ
คน
ย้ายแปลงไปอีกแปลงหนึ่งครับเดี๋ยวตามไปครับ แถวแถวนั้นซื้อตันเท่าไหร่
พันสามครับ
อ๋อพันสามมีค่าเหยียบเบรกด้วยป่ะ ค่าเหยียบเบรกเท่าไหร่ ตันละห้าสิบบาทเลยเหรอ โอ้ก็ได้หลายดิ ได้ได้สามตันก็ร้อยห้าสิบแล้ว โอ้มีค่าเหยียบเบรกด้วยครับ <laughs> ขายอ้อยในเครนครับ ได้ตันพันสามค่าเหยียบเบรกอีกตันละห้าสิบบาท โอ้ นี่ครับ มาดูบรรยากาศครับ คาราวานตัดอ้อยครับ เป็น ทีมใหม่ครับเหมาเลยครับ เท่าแก่ไม่ต้องหาคนยกครับเหมาเลยครับมีรถมาเอง ตัดเองขนเอง ตันละสองร้อยแปดสิบ อันนี้ครับอยู่ เป็นสตาร์ทหมด ไม่ได้ใช้สตาร์ทมือครับใช้ไดสตาร์ทเหมือนรถยนต์ครับ ฟังเสียงก่อนโอ้ดู อือ ไม่มีการฟรีครับ โอ้ ประหยัดแรงครับขยับรถเรื่อยๆยกใกล้ๆเอาครับ นี่เครื่องกี่แรง เครื่องกี่แรงพี่ฮะ สิบสี่แรงโอ้วันนี้ใช้คูโบต้าสิบสี่แรงครับ โอ้ เครื่องรุ่นใหม่ด้วย โอ้ วันหนึ่งเคย ทำยอดสูงสุดเท่าไหร่พี่
ประมาณสามพันครับ
สามพัน
สามตัน
สาม สามตัน ยอดวันหนึ่งได้สามตัน ไม่ไม่ใช่รอบหนึ่งนะ วันหนึ่งอ่ะ มาทั้งทีมอ่ะได้ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
แปดตัน
แปดตัน โอ้แปดตัน แปดตันก็คูณเอาครับ สองร้อยแปดสิบ มากี่คนอ่ะ
สามคนครับ
สามคน สามคนแปดตันครับไม่ธรรมดาครับ วันหนึ่งทำสถิติได้แปดตันครับ คูณสองร้อยแปดสิบ ได้ สองพันสองร้อยสี่สิบ หารสามครับ ตกคนละเจ็ดร้อยกว่าบาทครับโอ้รายได้ไม่ธรรมดาครับ คาราวานตัดอ้อยครับ หักค่าน้ำมันหน่อยหนึ่งครับ น้ำมันไม่หมดเยอะครับใช้เครื่องคูโบต้าครับ ผมจะใส่หมดครับ ไม่รู้จะหมดเป้าครับเนี่ย วิวก็สวยครับกับภูเขาครับไม่มีติดลมครับ มาได้เรื่อยๆครับ นี่คันนี้ครับเอามา แสนแปดครับ เครื่อง สิบสี่ สิบสี่แรงด้วยคูโบต้าตัวใหม่ด้วย หนึ่งสี่ศูนย์ แต่บางทีเท่าแก่เขามี ให้ผ่อนด้วยครับ คันหนึ่งเป็นแสนกว่าบาท นี่ครับ วิธี ทำงาน ตัดอ้อยครับประมาณสามเดือนกว่าครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ได้อยู่บ้านด้วย นี่ครับท่านผู้ชมทีมงานตัดครับ ตัดเป็น
เฮ้ยคือเราต้อง
เป็นเจ้าเจ้า
แปลงแรกของเจ้าในชีวิตคือเป็นคือสยามกัน
ย้ายแบ่งเขตยังไงเนี่ยของใครของใครเนี่ย แบ่งเขตยังไงอะ จำเอาเหรอ นี่ อ๋อครอบครัวใคร แบ่งเขตไว้ เอาพักเหนื่อยคุณตา
เออพักไงก่อน
นี่ครับท่านผู้ชม เจ้าใครเจ้ามันก็แบ่งกัน แล้วก็มาขึ้นเอาแบบนี้ มาแล้วครับ โอ้ ดูวิธีตัดครับสางใบก่อน คือ
เดี๋ยวให้จำได้ก่อนข่อย ข่อยก็ให้ได้
โอ้ย อ๋อ วันนี้ได้กี่ตันแล้ว
ครับ
วันนี้ได้กี่ตันแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้อ๋อ คือทีมงานบินอีกที วิธีมัดก็เอาใบมัด มัดสองข้างครับ อันนี้ไม่ต้องนับจำนวนครับ เพราะว่าไม่ได้นับมัดนับเหมา หมุนหมุน บรรยากาศก็สวยกับภูเขา คุยไม่ได้ครับต้องรีบตัดครับ <laughs> อันนี้ก็ถอยมาแล้วก็ยกได้เสร็จก็ถอยยกได้เสร็จก็ถอย โอ้ วันนี้ก็มาชมทีมงานคาราวานตัดอ้อยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ